สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับสวนผักคุณนายนีเนาะค่ะ พอดีมื้อนี้มีโอกาสได้ไปซื้อพันธุ์ปลาหมอเนาะค่ะมาเลี้ยง กะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะก็คือเราต้องเตรียมบ่อก่อนอันนี้บ่อนี่เป็นเป็นโอ่งเป็นโอ่งแดงนะคะโอ่งแดงที่เราตัดเคิงเนาะค่ะพี่น้อง โอ่งแดงที่เราตัดเคิงแล้วที่นี่ ก็เลย เลี้ยงไปแล้วล่ะ รอบหนึ่งชุดชุดนั่นหมดไปแล้วเนาะค่ะก็เอาชุดใหม่มาลงกะ เฮาก็เตรียมเตรียมเตรียมไว้ประมาณจักประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะค่ะหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็ไปซื้อพันธุ์ปลาหมอมาเนาะค่ะเป็นปลาหมอหมันเนาะค่ะอันนี้ กะก่อนที่เฮาสิปล่อยลงบ่อเฮาต้องให้เขาชินกับน้ำก่อนเด้พี่น้องให้เขาแบบว่าให้เขาได้ได้ปรับตัวกับสภาพน้ำที่เขาสิ สิลงไปอยู่ก่อนเนาะค่ะก็คือ ให้ ให้ใส่ถุงไว้แล้วก็ลอยแบบนี้ล่ะค่ะลอยไว้จักประมาณ ครึ่งชั่วโมงก่อนเนาะค่ะแล้วเราจั่งปล่อยเขาลงไป อยู่ในบ่อเนาะค่ะ ภายในบ่อกะสิมี เอ่อปลูกบัวไว้นำเนาะค่ะแล้วก็มีปล่อยแหนแดงไว้ไว้ถาเพิ่นนั่นล่ะค่ะไว้เป็นอาหารของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง กะ เดี๋ยวเฮาสิมาปล่อย ปล่อยลงไปในบ่อให้เขาได้ ได้ไป ไปอาศัยอยู่ในบ่อเนาะค่ะบ่อของเฮาก็คือโอ่งแดงนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะอันนี้โอ่งแดง ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักน้อยเนาะค่ะเฮาสิมาปล่อย ปล่อยลงไปปล่อยปลาหมอลงไปเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เวลาที่เฮาสิปล่อย อ่าลูกปลาหมอลงโอ่งเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาให้เขาปรับ ตัวกับสภาพน้ำแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ เฮาก็สิมาปล่อยลงโอ่งค่ะ เปิดปากถุงซะก่อนเนาะค่ะพอดีเพิ่น เวลาเฮาไปซื้อเพิ่นก็สิอัดออกซิเจนใส่ถุงมาให้เฮาแบบนี้ล่ะค่ะฟาร์มปลา ปลาหมอที่ซื้อมาในมื้อนี้ก็เป็นลูกปลาหมอเนาะค่ะ อ่าราคาก็ ประมาณ ตัวละตัวละสองบาทเนาะค่ะตัวละสองบาทที่ซื้อมามื้อนี้ วิธีการปล่อยกะค่อยๆค่อยๆให้ ให้เขา ลงไปในน้ำเนาะค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเทอย่าพึ่งเทเลยเนาะค่ะ ค่อยๆเอียงลงไปจังซี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเขาสิลอยออกไปเองเนาะค่ะ เห็นไหมลูก นะคะ แข็งแรงทุกโตเลยค่ะปลาหมอ คอยให้เขา ลอย ไปเอง หมดไปนอ ลอยออกหมดไปนอ
บ่ นี่น่ะมันติดอยู่หั่น
โอ้ มันขึ้นจะนี่สิ จังได้ล่ะ ออกบ่เบิด ใช่ค่ะ หมดไป หมดไปหอม หมดแล้วเนาะ โอ้โห เฮ้ยบ่ออกไหม สิว่าตายซะสิ ออกมาทำไม เอ <laughs> มีการงกลุ่มที่สองเนาะค่ะ ปล่อยลงไปเลยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาปล่อยลูกปลาหมอลงไปแล้วเนาะค่ะเฮาอย่าเพิ่งให้อาหารเขาเด้อค่ะมื้อนี้ก็คือบ่ต้องบ่ต้องให้อาหารเลยเนาะค่ะ กะเฮาสิเริ่มให้อาหารเขาก็คือมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นเฮาจังสิเริ่มให้อาหารเขาก็สิ น่าจะเป็นมื้ออื่นตอนแลงๆเนาะค่ะ ให้เขาได้ปรับสภาพกับน้ำก่อน เพราะว่าถ้าเฮาให้อาหารเลยเนี่ย มันอาจสิเสี่ยงต่ออ่าการรอดชีวิตของปลาหมอนำเนาะค่ะก็เลย ให้เขาได้ทำความ เคยชินกับน้ำก่อน จังค่อยให้อาหารเขาก็ สิมีอัตราการรอดสูงเนาะค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วปลาหมอเนี่ย
หมดไปหมดไป
ก็คือเป็นปลาที่มีความทนสูงเนาะค่ะน้ำที่เลี้ยงนี่ก็คือน้ำบาดาลเนาะค่ะ น้ำบาดาลซึ่งเฮาบ่ได้ปรับสภาพน้ำเลยค่ะพี่น้องก็คือปล่อย ปล่อยลงมาเลยก็คือรู้สึกว่าเขาเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายกว่ากว่าปลา อ่าหลายๆชนิดอยู่เนาะค่ะก็คือเฮาบ่ต้องเสียเวลาในการพักน้ำเขาสิมีความอดทนสูง
บ่เอา ก็มันตาย
ไม่ตายมันบ่ออกจากถุง
โอ้โอ้ตัวหน่อยแม่ตัว
เห็นนะแข็งแรงคือหยังนี่
ตัวเด็กน้อย เดี๋ยวออกมาแล้ว
ไม่อยากออก
มาไป มาจากคลิปเลยเด้อ
หมดแล้วเนาะค่ะปล่อยไปมือนี้เนาะค่ะก็คือปลาหมอประมาณร้อยเจ็ดสิบโตเนาะค่ะ ร้อยเจ็ดสิบโตที่เขาปล่อยลงมือนี้ กะ ขั้นตอนและวิธีการก็มีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องในการ เลี้ยงปลาหมอของฟาร์ม ของสวนผักคุณนายนี่เนาะค่ะก็บ่ได้มีอีหยังมากมาย กะหลังจากนี้มื้ออื่นเนาะค่ะเขาจังสิค่อยมาเริ่มให้อาหารเขาก็จังค่อยมา ติดตามกันเบิ่งว่าอาหารปลาครั้งแรกที่เฮาให้ สำหรับลูกปลาหมอเนี่ยสิเป็นอาหารแบบใดเนาะค่ะ กะสำหรับมื้อนี้กะ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะสำหรับ ช่องสวนผักคุณนายนี่เนาะค่ะ กะ จังค่อยมาอัปเดตกันใหม่เนาะค่ะ ในโอกาสต่อไปกะสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีค่ะ